ของผู้เล่นบีจี ปทุมยูไนเต็ดครับ หมดเวลา ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง 4 นาที หมดเวลาการแข่งขันการท่าเรือ FC 1 บีจี ปทุมยูไนเต็ด 0
ครับก็อย่างแรกก็คือ เราอาจจะมาด้วยความไม่พร้อมในเรื่องตัวผู้เล่นด้วยนะครับเราก็มีการพักพวก ผู้เล่นที่มีอาการล้าอาการตึงอะไรเงี้ยจากเกมที่ผ่านๆมาเราใช้พวกเขาบ่อยอะไรเงี้ยรวมถึง วันนี้เราก็พยายาม มาด้วยวิธีการเล่นในเครื่องครึ่งแรกก่อนก็พยายามที่จะประคองสกอร์ให้ได้ 0-0 แล้วค่อยดูว่าครึ่งหลังเนี่ยเราจะแก้เกมยังไงแต่ว่าโอเคเราก็มาพลาดจากการที่สกัดเข้าประตูตัวเองอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่มันยากนิดนึงที่จะกลับมาในครึ่งหลังครับผมแล้วก็ครึ่งหลังมีการปรับเปลี่ยนแท็กติกนิดหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งน้องที่ลงไปก็ทำได้ดีของเกมได้แต่ว่าการครอสที่เราหวังผลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพครับผมก็ทำให้รูปเกมมันก็ออกมาแบบอย่างที่เห็นกัน ครับผมคิดว่าแฟนบอลเข้าใจสถานการณ์ของทีมนะครับทั้งการที่เราต้องเตะเย่าเยือนโดยที่3 อาทิตย์เรามี 7-8 เกมอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ยากอยู่แล้วที่เราจะใช้นักฟุตบอลเดิมๆแล้วก็ทุกคนก็กำลัง ให้กำลังใจเป็นอย่างดีแล้วก็ยัง support เสมออะไรเงี้ยก็ขอบคุณแทนน้องๆนักฟุตบอลด้วยครับผม
ก็สำหรับผมมี ส่วนนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าต้องขอบคุณน้องๆนะครับที่น้องๆสตาฟทุกคนที่ทำงานหนักในวันนี้นะครับ ทุกแมตช์ที่เรามาตั้งแต่ผมมาเนี่ยก็ทุกแมตช์น้องทุกคนมีวินัยขึ้น แล้วก็ทำงานหนักมากขึ้น เพื่อกลับมาสู่เส้นทางของเราครับ